มาผู้ที่ตามทุกท่านผู้ตามติดชีวิตอาจารย์เฉลิมชัยทุกท่านนะส่งไปรษณียบัตรแม่เจ้าโคตรมันเลยไม่รู้เรื่องเลยเยอะแยะที่ไม่รู้เรื่องผิดหมด ที่ถูกต้องคืออย่างนี้ผมอุตส่าห์ส่งไปให้แล้วว่าเป็นแบบนี้ นะ ข้างหลังเป็นอย่างนี้ นะนี่คือไปรษณียบัตรไม่ใช่จดหมาย แล้วก็ส่งมาให้ นางสาวจามจุลีไม่ใช่อันนั้นเป็นตัวอย่าง ตัวอย่างนางจามจุลีนะผมทำเป็นตัวอย่างลงไปให้ดู ไม่ใช่นะแล้วค่อยมาส่งข้างใน เป็นชื่อ ของตัวเอง อย่างนี้ ไม่ใช่นะ ไม่ใช่นะไม่ใช่อย่างนี้ พี่น้องไม่ใช่อย่างนี้ อย่าง นี้ เข้าใจไหมไปรษณียบัตรไปซื้อไปรษณียบัตรมาแผ่นหนึ่ง แล้วก็เขียน หนึ่งคือเขียนวัดร่องขุ่นไม่ต้องมีจามจุลี วัดร่องขุ่นป่าอ้อดอนชัยอเมืองจังหวัดเชียงราย 57000 นี่คือคนส่งนายศักดา เห็นไหมโคศักดิ์เกรียงไกรถ้าผมส่งผมก็จะบอกเฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์อย่าเขียนเฉลิมชัยมาอีกนะ ศักดาโคศักดิ์เกรียงไกรอันนี้ชื่อของคุณชื่อของคุณคนส่งแล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะ แล้วก็ FB
Facebook
Facebook เห็นไหม Facebook ของคุณอะนะ username อะ Facebook ใช้ชื่ออะไรนะ เข้าใจยังตามนี้นะแล้วข้างหลังเขียนว่าร่วมกิจกรรมจับฉลากกับอาจารย์เฉลิมชัยพอไม่ต้องโฆษิตวัดยาวไป ร่วมกิจกรรมจับฉลากกับอาจารย์เฉลิมชัย ดังนั้น ใครก็ตามที่ส่งมาผิดแบบผิดประเภท ผมถามคุณเนี่ยคุณจะได้รางวัลได้ไงในเมื่อของคุณแผ่นขนาดนี้ของคนอื่นแผ่นเท่านี้และเนี้ยมีเป็นแสนแสนของคุณอย่างเงี้ยใครจะไปจับคนโยนขึ้นมาก็เห็นคุณลอยมา ไม่ได้ผิดระเบียบต้องเป็นอย่างนี้แผ่นอย่างนี้เท่ากันเป๊ะโอเคนะเป็นอันเข้าใจกันนะใครที่ผิดส่งมาใหม่ นะครับสวัสดีครับ